Hola Mexico Hola สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วมาแล้วถึงแล้วนะคะ ตอนนี้
Beautiful โบกธงได้ลูกโบกได้เออสวยมาก
ถึงแล้วตะกี้ famous มากมีแต่คนมาขอถ่ายรูปทุกคนค่ะ คือเลิศสุดๆ
She ready.
เรามาถึงแล้วนะคะ
ได้ค่ะ
จึ้ง จึ้งเลย เมื่อสักครู่นะมีคนมาขอถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ ลุมุงเลย พี่อุ๊บถ่ายเขาหน่อยสิ อ้าว อ๋อ แค่อยากถ่าย
โอปอลเรา
สวยมาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึง Mexico แล้วนะคะ Hola Mexico Hola Hola โอปอ
นี
ทักทายทุกคนหน่อย
่สุชาตา
ทักทายแฟนๆชาวไทยหน่อยค่ะ
นะคะ
แป๊บหนึ่งมา
Hola México lindo y querido.
โอเค please มาเดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อน ถึงแล้วถึงแล้ว เลิศ อ๋อ ทุกคนจะบอกว่าตั้งแต่ก้าวลงเครื่องเลยนะโอ้
โอเค thank you.
เลิศ ตั้งแต่ลงเครื่องมีคนมาขอถ่ายรูปตลอดเวลาคือ famous มาก สวยไหมคะ สวยไหมคะ กดไลค์กดแชร์หน่อย นี่ลุกลงเครื่องนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวยไหม
thank you.
ขอบคุณค่ะ thank you
สุชาตา ready
สวยมาก ถูกต้อง ready แล้ว ready
อันนี้ลุกลงเครื่องนะคะลุกลงเครื่องละ
ถ่ายคลิปตรงไหนดีมันต้องใช้
ใช่ค่ะ
Oh yes.
ยังไง
ขออินสตาแกรมแล้ว
โอ้ยมืดไม่ได้
ขออินสตาแกรม
มีลูก
จริงๆต้องให้คนดูเข็มกลัดหน่อย
2,000 อย่างรวดเร็ว 3,000แล้ว
เข็มกลัดลูกสาว
พี่บอลพี่บอลให้ดูแล้วค่ะ พี่บอล this one she is Miss Universe Thailand ใช่ไหมถูกไหมพี่บอล yes อ่ะให้ดูเข็มกลัดก่อน ให้ดูเข็มกลัดก่อน
Here, please outside.
อ๋อโอเค อ้าว โทรศัพท์ได้แต่กล้องไม่ได้เหรอคะ นี่ให้ดูตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่
ต้องถ่ายคลิปส่ง
เห็นไหม ดูให้ดูก่อนพิน ความ detail อะ
ได้มา
นะเลิศ ได้มาจากไหนสถานทูตเลิศเลิศสวยค่ะ
โอเค
ไป โอเค เลิศอ่ะ yes yes อ่ะแม่ <laughs> เขาให้ถ่ายแล้วหนึ่ง
แต่แล้วว่ามือถ่ายอย่างฉัน
ว่าฉันเป็นใคร อ๋อถ่ายแย่มาก
ไม่ได้ถ่ายแย่มาก
One,
อ่ะแม่ภาคหน่อยเป็นไงบ้างคะ
two, three.
ถึง Mexico แล้ว
ก็ถึง Mexico นะคะ ด้วยความปลอดภัยสะดวกสบาย
Thank you.
เพราะมากับ Turkish Airlines
นอนสบายมาก
นั่งนอนฉ่ำทุกคนนอนฉ่ำแอนจี้หลับ 13 ชั่วโมงเต็มไม่กินอาหาร
เวอร์ใช่ใช่รู้ได้ไงอ่ะเธอรู้ได้ไงว่าฉันไม่กิน
เธอไม่กินอาหารไง ที่ฉันเดินเข้าห้องน้ำมา 7 รอบได้เธอ
ฉันกินไม่ไหวอ่ะ
เออหลับ
ฉันบอกเขาว่าอย่าปลุกฉันนะฉันขอนอนก่อน
ไม่โอปอก็ได้หลับเต็มที่หน้าสดใสลงมาหน้าสด
ใช่ใช่ใช่ต้องขอบคุณ Turkish Airlines นะคะขอบคุณพี่บอลลี่ที่
หน้าไทย
ทำให้เรานอนเต็มอิ่มกินเต็มพุงขนาดนี้นะคะเลิศมาก famous ค่ะอยู่ที่นี่ famous มาก
แต่หน้าน้องมันจะไม่สวย
โอเค please follow her on Instagram พี่อู บอก อ๋อโอเคโอเคโอเคได้เขาไม่ให้ถ่ายแรงมากเดี๋ยวรอข้างนอกแอบแอบ ดุนะเนี่ย นิดนึงนะเขาไม่ให้ถ่าย
โอปอมายืนตรงนี้ลูก
โอปอมาแอบแอบตรงนี้มา อ๋อเขาตามมาตรงนี้แล้ว
ไหน
คนดูเยอะมากเลย 4,800เนี่ยเธอแอบมาคุยกันดูดิ
ทุกคนว่าไงโห 4,800เลยเหรอ
5,000 อย่างรวดเร็ว
สวัสดีค่ะทุกคน
5,000อย่างรวดเร็ว
โอเคได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงคะเราแอบแอบก่อนแอบแอบ
มาเลยกำลังรอเอากระเป๋าอยู่น่าจะสักพักใหญ่อยู่เพราะว่า หลายใบ ว่าแต่โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนเอ่ย
แอบแอบเราต้องแอบแอบก่อนนิดนึง คือไม่ใช่อะไรหรอกเขาไม่ให้ถามว่าคนเยอะไงเดี๋ยวคนก็จะมุงมันจะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ในนี้เขา
วุ่นวาย
ไม่ความจริงเขาไม่ให้ถ่าย
เขียนนู่นไงนั่นไง
รูป
ใช่
no phone เดี๋ยวป้ายเบลอ
ตรง area นี้ใช่ แต่ก็ได้รูปไปหลายคนอยู่
แล้วเราอ่ะฉันไม่ได้ถ่ายรูปฉันไลฟ์เลย
ฉันไลฟ์เลย
อาเจว่าไง CEO
ว่าอะไรหัวยุ่ง
อนุมัติให้การไลฟ์ต่อไปหรือว่า
ไลฟ์ต่อไปเรื่อยๆแบบ
สรุปรวมกันหมด
เรารวบกันหมด
อุ้ยดูดิเขามีเมื่อกี้มี VTR
แล้วเราก็อย่าไปชูเอกเลย
มี VTR Miss Universe ด้วย
นี่ไงฉันแอบจนไม่รู้จะแอบจริงเหรอ
ใช่
อะไร
ไหนอะอยากเห็นอะ
ขึ้นตรงที่
ขึ้น VTR
มันไป
ไหนจริงเห
ว่าอะไร
รถมันไป
รอ
VTR ว่าอะไร
โฆษณารถแล้ว
VTR Miss Universe
ก็เป็น VTR Miss Universe เฉยๆค่ะแม่
เนี่ยตะเกียหรอมันขึ้นเหรอ แต่ต้องแอบนะโอปอแอบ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 เร็วเร็วเร็ว
แอบถ่ายเลยแล้วไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะถ่ายเลยถ่ายเลย
ถ่ายเลยไม่ใช่เรื่องของเรา
ก็ประชาชนนักท่องเที่ยว tourist ก็จะถ่ายอ่ะ
ใช่เขาอยากถ่ายเนาะ แอบมาก
ออกมา
แบบมาก
ไฟเฟยก็อาจจะไม่ต้อง
กำลังจะบอกเขาว่าแอบแต่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงแล้วชี
ใช่ใช่
ดูประมาณ100 คนนะ
เดินไป
จริงเธอ famous ไง
อันนั้นใหญ่
นี่ทำไมอยู่
ฉันแอบฉันหลบเขาก่อนเธอมายืนปิดฉันหน่อย
เวลาถ่าย
สวัสดีค่ะทุกคนยังไงคะเหนื่อยไหมคะโอปอเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย Yes, of course.
Yes แอบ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 ไว้
ไม่ถ่าย
ก็คือต้องแอบนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเขาห้ามถ่ายรูปแต่ว่าเขาก็ถ่ายกันแหละ ก็มาขอถ่ายกันนะเพราะคนมันสวยสู้ชีวิตสู้ชีวิตฉันแอบตรงหลังเสา ฉันก็กลัวโดน ฉันหนีดีกว่า แอบเวอร์ เลิศ เออแอบที่แปลว่าถ่ายเลย <laughs> หลบมุม สวยจริงนะ famous มากมีแต่คนแบบว่ามาเลยอะ แก้ผมหน่อยได้ไหมอะไรอ่ะทำไมคะทุกคนมันสวยแล้วค่ะมันเป็นลุคชิวๆคือไม่ใช่ลุคชิวๆเป็นแบบเบาๆอ่ะทุกคน
นั่งเครื่อง14 ชั่วโมงแล้วทำดู
ใช่ มันนั่งเครื่องมา14 ชั่วโมงนะ Yes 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 สวยแล้วเนี่ย ก็สวยแบบ สวยเบาๆอ่ะ ทุกคนจะต้องฟาร่าจึ้งเลยเหรอ สวยแล้วสวยแล้ว พอแล้ว ต้องทรงไหน สวยแล้วนอนเยอะๆ ใช่นี่สวยมาก คือเอาอย่างนี้สวยไม่สวยคือ yes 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 น่ะถ่ายเต็มเลยเห็นไหม ดูดิ ทุกคนอะบ้านเราอย่าเพิ่งบอกแก้ผมนะ ต้องถ่ายรูปก่อนเพราะว่าสวยเกิน แองจี้สู้ๆนะปีนี้ได้แล้วได้แล้วเหรออันนั้นกระเป๋าพวกเนี้ย ไป ไม่เอาของแม่ไปดิ สามวัยไหวเหรอ ไปแล้วนะคะทุกคน มีใบของคุณพ่อ กระเป๋ามาแล้ว นี่เป็นไงครบไหมครบไหม ครบไหมครบไหม ครบไหมจ๊ะครบไหมจ๊ะ
เออไม่รู้อ่ะ
นับอยู่นับอยู่
ฉันเห็นประเทศอื่นเอาไปกันแค่4-5 ใบเองอะ
มีคนวีนให้เอาเวลาไหนไปทำผมเคยนั่งเครื่องบินกันไหม <laughs> สวยแล้ว เนี่ยสวยคือสวยแหม คือขนาดแค่นี้คนเขายังขอถ่ายรูปเต็มเลยใช่ไหมโอปออุ้ยตัดมาที่หน้าฉันตกใจเลย
อย่างกับบนเครื่องมีห้องน้ำ
ห้องน้ำมันเล็กมากนะทุกคนแล้วก็คือถ้าเข้าไปทำในห้องน้ำนานคือโดนด่านะเพราะห้องน้ำเขามีแค่อันเดียวอะ
120 ตารางเมตร ฉันอยากรู้ว่าข้างนอกหนาวแค่ไหนตอนเนี้ย
หนาว เขาบอกหนาวเลย
ที่เขาบอกว่า องศา
ใช่ feel เลยอะ
แล้วดูผู้ชายตามแต่งตัว
เออแต่fun fact ว่าเรามาถึงที่ Mexico แล้วทุกคนเท้าเปียกหมดเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่แบบ อากาศมันเปลี่ยนใช่ไหม
แล้วก็แบบ ขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยเท้ามันก็ something like that
เออเขาบอก no phone ว่ะ ตลกอะ
เออมีใครเป็นเหมือนกันไหมแบบเวลาขึ้นเครื่องนานๆแล้วชอบเท้า
เออ มีคนเป็นไหมคะ ขึ้นเครื่องนานๆเท้าเปียกเท้าบวม นี่ได้กระเป๋า wash bag จาก Turkish ด้วยนะคะ Ferragamo Ferragamo X Turkish เลิศสุดๆ
ง้าวง้าวมาแล้วนะคะ
มาแล้วชุดประจำชาติมาละ
ง้าวนะคะ
เงาเงา กลัวมากเลยเงาเพราะกลัวเขาคิดว่าเป็นอาวุธ
แล้วของอยู่ตรงนู้นเรามาหมดแล้ว
เอามาหมดแล้ว
มาหมดแล้ว เออ ทุกคนแล้วจะบอกว่า เดี๋ยวจะปล่อยรูปให้ดูเพราะว่าตอนบนเครื่องโอปอเจอเพื่อนด้วย Miss Universe Egypt อ้าวช็อตฉันช็อตเธอแรงมากตะกี้เจอ เออระวังระวังอ่ะแอบแอบตะกี้แอบเจอใครนะ
บนเครื่องเจอ Miss Universe Egypt นะคะ
Egypt อุ้ยมุมนี้เธอยังสวยเลยอ่ะ ตายละ
เอา
แอบมุมแอบในมุมแอบ
ฉันหาลิปไม่เจอฉันอยากเติมปาก
จริงเหรอ เมื่อสักครู่บนเครื่องโอปอเจอ MU Egypt นะคะ เลิศมาก
โอ้ อุ้ย มันจะกัดฉันป่ะฉันไม่ได้อาบน้ำ
ไม่เขาดมหา
ดมกระเป๋าเธอไปแล้ว
I haven't showered.
ดมอะไรอ่ะ
ยาอาหาร
แล้วมันจะรู้ไหมว่ามันมีอะไรอ่ะ
รู้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วอันหนึ่ง
ฉัน มีช็อกโกแลตอยู่นะเกิร์ล
ของใคร มีอะไร
กินอะไร
มีอะไร อุ้ย
อุ้ยมันนั่งแล้วหนึ่งใบ
มันนั่งของเธออะ แรงอะทำไมนะทำไมนะแล้วของปอมีอะไรอะ
มันกินอะไรไปอ่ะ
เขาถามว่าอาหาร
อุ้ยเขาเขี่ยอันนี้เลยอะ
ฉันมีช็อกโกแลต อุ้ย Miss Universe พก
อุหมาเขี่ยกระเป๋าเธออะปอ
กางเกงในฉันที่ยังไม่ซักอยู่เลยนั้น
อุ้ยแรงมาก ทำไมอะ เกิดอะไรขึ้นโอปอพกอะไรมา
อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะก็มีแต่เสื้อผ้าหน้าผมนะ แต่มีกางเกงในตัวหนึ่งยังไม่ซักจริง
โอปอ ไม่ต้องบอกเขา เอาละ ลุ้น
เอาล่ะแล้วชินนั่งลงไปอ่ะเมื่อกี้
ชีนั่งแล้วชีเอามือเขี่ยอีกทีเว้ยชีเอามือเขี่ยเลยแรงปะ
ชินนั่งแล้วชิเขี่ยเลยอ่ะ ทำไมมันฉลาดแบบนี้วะมาตำรวจ
ปลาร้าหรอครับ เปล่าโอปอบอกมี
แม่เอากระเป๋าฉันไปใบหนึ่งไปใส่ปลาร้าใส่ข้าวสาร
อ๋อเหรอ แม่มีปลาร้าอะไรปะเนี่ย
เออ
น่าจะมีนะ
แม่ใส่ปลาร้ามา
เพราะแม่ต้องพกน้ำปลาร้ามาอยู่แล้วมันคือเป็นใบนี้เว้ย
ใบเดิมใบเดิมเออเปิด
แล้วน้องเก่งมากเลยเนาะ แม่ปลาร้าหรือเปล่าอ่ะ
แม่ใส่ปลาร้ามาหรือเปล่า เออต้องให้เขาเปิดไปที่สี่มีอะไรอ่ะแม่ ไปที่10เป็นกระเป๋าเออให้เขาเปิด เช็คได้ค่ะ
อ๋อมันอาจจะเป็นหนังอะไรอย่างงี้ปะ ลุ้นระทึกอุ้ยคนดูเยอะมากเลยอ่ะ 7,000 อ่ะ 7,400 อ่ะ
แล้วมาในช่วงเวลา
แล้วมาในช่วงเวลาที่หมาดมอ่ะโอปอโดนแล้วนะคะพูดเล่นพูดเล่นทุกคน เนี่ยแหละมันจะต้องมีเรื่องมีราวนิดหน่อยในแต่ละวัน
อย่างนี้แหละงง
ตลกอ่ะ
จริง แล้วประเด็นคือคอสแบบ
อ่ะ อัปเดตทุกคนอัปเดตตอนนี้นะคะมีหมาดม <laughs> แล้วน้องดมลากไปเลยโอปอโดนแล้วว่ะ ชีนั่งแล้วชีเอาเท้าเขี่ยสองรอบอะ
แล้วเขาเดินวนมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วชีก็ไปนั่งที่กระเป๋า
แล้วชีก็ ดึงกลับมาที่เดิมกระเป๋าปลาร้าหรือเปล่างงโดนแล้วนะคะตอนนี้กระเป๋าหมาดมนะคะอาจจะมีน้ำจิ้มน้ำปลาร้าอะไรอย่างงี้เพราะว่าแม่ต้องพกมาอยู่แล้ว เดี๋ยวรอดู ลุ้น เริ่มเลย เริ่มยังออม เริ่มเลย ไทแลนเดียถ่ายรูปอ่ะมา มันต้องฉันก็ต้องถือด้วยทุกคนอ่ะมา อ๋อฉันไม่ปิดแต่ฉันทำได้ อุ้ยของที่แตกเลยอ่ะ คุณพ่อ เฮ้ย อ๋อ yes อุ้ยกระเป๋าพังอ่ะ เสียใจอ่ะ โอปอหันมาก่อน โอเค one two three one two โอปอเร็วสิหันมาจะได้จบเลย one two three one two three โอเค finish thank you กระเป๋าฉันพังทุกคนทำไงดีอะ แรงว่ะ เศร้าอ่ะ คุณพ่อใส่อะไรเพิ่มปะ ใส่อะไรหนักเพิ่มปะกระเป๋าพังเลยดูดิ
ไม่มันนั่นตั้งแต่ที่นู่นแล้ว
อ๋อเหรอ
เออตอนยกขึ้นเวทอะยกขึ้นเบลอะ
หักเหรอ แล้วมันเป็นเพราะอะไรอ่ะของหนักเกิน ไม่ได้ใช้นาน โอเคทุกคนปะ 7,900 8,000แล้วเนี่ยคนเยอะมากวิลุ้นฉันอยากรู้ว่าโอปอเปิดอะไรแต่ว่าเดี๋ยวฉันอยู่ข้างนอกดีกว่าเพราะเขาห้ามใช้โทรศัพท์ข้างใน อยากรู้เลยอ่ะคืออะไรเดี๋ยวรอนะรอว่าเป็นอะไร แม่มันคือใบที่แม่เอาไปใส่พวกอาหารวะ อะไรนะ อะไร
ถ้ามีรถเข็นอาจจะพก
รำคาญ กรูมแค่นี้ก็เจ๋งแล้วเดี๋ยวเข้านอนใช่ตอนนี้มันเช้าอยู่นะคะ อะไรอานี่เจวีนแล้วหนึ่ง อะไร อะไรอ่ะคือที่เบอร์10ว่า ไม่ เครื่องส้มตำแม่ปุ้ย555ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะคะทุกคนเดี๋ยวเรารอว่ามันคืออะไร มันก็คือเสื้อผ้าแต่หมาดม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอารถมาแป๊บนึง
ดูแต่อินดี้เอา อินดี้ไปแล้วนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรารอออกไปข้างนอกก่อนดีกว่าเพราะว่าตรงเนี้ยเขาไม่ให้ถ่ายรูปเดี๋ยวจี้รอออกไปข้างนอก เพราะจี้ต้องถือของด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันง่วงไหมแองจี้นิดนึงค่ะ ดูแม่เอากระเป๋าออกไปแล้วแม่ปุ้ยสู้ปะ เอาออกไปเลย4 ใบ หรือเอาไปเลย กระเป๋าเลขอะไรคะที่หมาเลือกจะเอาไปแทงหวยแล้วคะ เบอร์10กับเบอร์4นะคะ อันนี้เดินออกไปได้เลยใช่ไหมคุณพ่อ อ่ะที่เอาของชีไปแล้วกันนะ ทุกคนแอบก่อน With the team Miss Thailand thank you ไปเลย ฉันอยากรู้มากเลยอะว่ามีอะไรอะ ว้ายความ แป๊บนึงนะทุกคนมัน struggle นิดนึง ไม่รู้ เป็นอะไรเอ่ย อ๋อก็ไม่มีอะไรเป็นชุดนะคะทุกคน ก็เป็นเสื้อผ้าหมด ออกไปได้ปะ อ้า ฮัลโหล ออกไปก่อนดีกว่า ND Mexico Hola ND Mexico นะคะ น่ารักมาก มารับด้วย ฮัลโหล Hola สวัสดีค่ะ Hola Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Oh, we good. We so excited. Please say hello to Thai fans. Hello. ใครจำได้บ้างคะ ND Mr. Global Mexico. Is Brian here?
No.
But oh, he's sleeping. But we will see Brian and Roddy, right? โอเค ทุกคนเดี๋ยว Brian กับ Roddy นะคะ จะมาด้วยก็เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ เออ เนี่ยค่ะเขาน่ารักมากเลย ND Mexico ก็คือส่งรถมารับนะคะ น่ารักมาก I said you arrange the car and everything for us. Thank you so much.
Welcome.
นี่ Now we live on the Miss Universe.
Oh, wow.
Like so many views. Hello, hola. นี่นี่โอปอโอปอโอปออยู่ข้างใน She's there. You see?
Yes.
Yes.
Mama
อ่ะดูพี่ผู้ชายไปก่อนนะ เพราะว่า
And Daniel.
นี่คนนี้เป็น ND Mexico น่ารักมาก ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะคะ I miss you. Long time no see. <laughs> น่ารักมาก อยากเจอ Mr. Global Mexico. อ๋อ you mean Brian, right? Brian, we will see Brian, right? Someone said, Thai fan said they want to see Brian.
Yeah.
เดี๋ยวได้เจอนะคะ เดี๋ยวได้เจอ Brian แน่นอน แหมชอบการทักทายจะตะกี้ฉันจุ๊บไปหมดแล้วนะจุ๊บทั้งสองคนเผื่อทุกคนแล้วเพราะมันเป็นการทักทายนะคะทักทายก็ต้องจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ชื่ออะไร ถามเลย All the fans said what's your name what's your true name
I'm Carlos.
Carlos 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 นี่เห็นไหมเราเจอกัน คนนี้ Carlos Hola Carlos Carlos นะคะ Carlos Carlos อัลคาราสหรือเปล่า อ่ะไป ฉันไลฟ์ตลอดไปเลยอะ เน็ตหมดก็ตอนนี้แหละ สรุปเอาไป <laughs> ก็เดี๋ยวเรารอนะคะว่า คุณพ่อเดินไปก่อน ว้าย น่ารักเนาะคาร์ลอสหล่อเนาะ เดี๋ยวถามให้รอก่อนเดี๋ยวถามให้ทุกคนใจเย็นๆอ่ะดูอินดี้ก่อน แหมขอแต่ผู้ชาย ตะกี้คนบอกว่าคนนั้นชื่ออะไรแบบให้ไปทักถามให้ถามว่ามีแฟนไปเลย ดูอินดี้ก่อนเสียนอกใจอินดี้
No เลย
<laughs> นี่ไงมีคนอินดี้ Hola I'm Lady Gaga <laughs> คนในไลฟ์ตลกอะสวัสดีนะคะทุกคนแฟนๆของเราเขาน่ารักมาก ND Mexico นะคะ ND Mr. Global จะใครจำได้บ้างเจอตลอด ND Mac น่ารักอะช่วยถือกระเป๋าด้วยใช่เขาน่ารักมาก
อ้าวแล้ว Mister Global Mister Global ไม่มา
เดี๋ยวมารอดดี้ก็มา
รอดี้มาถึงแล้วเหรอ
รอดดี้มาไม่เดี๋ยวรอดดี้มาแล้วก็ไบรอันอะ Mexico อะ
ต้องให้รอดรี้มา translate หน่อย
เออใช่รอดดี้ we miss you Roddy
รอดี้มาเมื่อไหร่อ่ะ
If you are watching right now we miss you Roddy มาเมื่อไหร่หรอ
รอดี้มาเมื่อไหร่
สรุปกระเป๋านั้นมีอะไรอะได้ถามปะเสื้อผ้าใช่ปะ
ของโอปอลไม่มีอะไรสรุปแล้ว
อ้าวแล้วเราหมามันเป็นอะไรอะ หิว
มันก็ผิดพลาดกันได้
หมามันก็ผิดพลาดกันได้ทุกคนสรุปไม่มีอะไรนะคะมีแค่เอ้ยพี่ดี้ look my bag นี่ เอาละจับใจ ND Mexico แล้วหนึ่ง ใช่ Mr. Global เลิศ ไปอ๋อรอแม่ใช่ไหม อันนี้คาร์ลอส โอปอตอนนี้แฟนๆชอบคาร์ลอสกันใหญ่เลย ใช่ They love you
Yeah, they love you.
Thai fans please say hi to Thai fans Hola บอกคนไทยแบบว่าไม่นี่เธอละไม่ดูเธอละขอดูคาร์ลอส
Please say hi to them. อ่ะ
แรงนะ
บ๊าย บาย
bye bye เอามาอุ้ยโอปอเขาขอเซลฟี่หน่อย ตลกดีนะคะทุกคนคอนเทนต์ อาจจะเป็น next Mr. Global หรือเปล่า Mexico
ทำไมคนดูเยอะ
เอ้าแน่นอนมันเป็นช่วงเวลา Universe
อย่าลืมไปซื้อแคบหมูผมด้วย
โอปอสรุปในกระเป๋ามีอะไรเอ่ย
ของโอปอไม่มีอะไรแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมน้องหมาโดนเพราะว่าในนั้นมีแต่กระเป๋าเสื้อผ้าแต่ว่า
อ๋อเหรอก็เหมือนใบอื่นถูกปะ
เขาว่าเน้นถามว่ามีอาหารไหมเพราะว่ามันมีอาหารหลายอย่างที่ไม่ allow ใน Mexico ซึ่ง
อ๋อ
แม่โดนไปแล้วก็คือข้าว
อ้าว
ไม่ได้แล้วเราจะอยู่กันยังไง
ฮะแม่เข้า Mexico ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ ข้าว <laughs> กระเป๋ามีข้าว
ก็กิน Mexican rice ไง
เออก็ต้องกินแต่ but we want jasmine rice
You need to มันมี park ให้ you run every day.
<laughs> งงบูลลี่เพื่อ
แบบไม่มี subject connect กันเลยอ่ะ
Hello นี่ National Director
หล่อเนาะ
of Mexico Mr. Global Mexico Hello hola and he will be next Mr. Global Mexico Yes Oh no <laughs> ถามนะคะแกล้งแซวแกล้งแซว นี่นะคะ ND Mr. Global Mexico ก็มารับเรานะคะน่ารักมากๆแล้วก็ เขา arrange รถให้เราด้วยนะคะ น่ารักอ่ะทั้งคู่เลย ยังไงโอปอยิ้มสวยมาก มันหนาวค่ะคุณหนู หมายอะ <laughs> แฟนคลับบอกหมายอะใส่ชุดราตรีอดปั่น ก็ถูก ก็อาจจะจริง แง ก็ อ๋อน่ารักมากน้องน้อง น่ารักอะค่ะ หมามีผิดพลาดกันได้นะคะจริงๆในกระเป๋าก็มีแค่เสื้อผ้า อดกิน jasmine rice เลย
ดีแล้ว less carb จะได้ขยับตัวสบายสบาย
ว่าได้
สงสารแม่เขาอุตส่าห์เสบียงมา
เออใช่ครับยูเข้าไปดูเขาหน่อยดิ
เข้าไปไม่ได้
อ๋อเข้าไปไม่ได้แล้ว ใช่ อดกินเลย มีใครดูแม่อยู่ไหมอ่ะแล้วมีใครอยู่เป็นเพื่อนแม่ปะ ที่สถานทูตคนไทยอยู่ปะ
วันนั้นดูใช้ได้อยู่
คนในไลฟ์บอกสรุปแม่โดนหลอก ไม่ทุกคนคือแม่อุตส่าห์เตรียมข้าวภัตตาอาหารมาให้พวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นพวก ข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วตะกี้โอปอก็บอกว่า เออเขาไม่ให้เอาข้าวเข้าไง ซึ่งแบบจริงๆใบนั้นนะเป็นใบเสบียงของเราเลยนะเพราะว่าเราอะชอบ เราก็หิวข้าวเนาะแล้วก็เราก็ต้องกินข้าวอะแล้วก็แบบ แม่ก็เตรียมมาแต่ว่าเขาไม่น่าจะให้เอาข้าว
คนนี้เขาคือเป็นพ่อลูกกันเหรอ
<laughs> คนในไลน์ถามว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าเธอฉันก็ไม่กล้าถามแม้จะให้ฉันไปถามก็อะไรอยู่ จริงหรอคุณพ่อแล้วคุณพ่อไม่อยู่เป็นเพื่อนแม่อะ แล้วปลาร้าได้ปะ ปลาร้าได้ปะ แล้วฉันจะกินยำไส้กรอกอะไรอะ อะไรนะหรอที่นี่ก็มีปลาร้าหรอ ปลาร้าอะไรอะมันไม่เหมือนปลาร้า ไม่รู้อะ โอ๊ยเธอเขาจะเอากระเป๋าที่โดนหมาดมไปแทงหวยกันแล้วอะ
เขากลัวเราเอามาปลูก
เขาบอกว่า
ใช่เขาก็เรามาปลูกแล้วมัน
อ๋อเหรอ โอ้บ้า
เขา
No, but I think like that though.
ไม่ใช่
ว่าแบบ มัน
เอามาปลูกแล้วมันดีกว่าข้าวเขา
สายพันธุ์บ้านเขามัน
หรอฉันก็ไม่รู้อ่ะแต่เขาไม่ค่อยให้อาหารเนาะน่ารักจังเลยโอลา อุ้ยน่ารักอ่ะน้องอ่ะน้อง เมินแบบเมินคูณร้อย ที่นั่นกี่โมงคะตี 4:14นะคะเน็ตจะหมดแล้วเนี่ย
แม่โดนอะไรอ่ะ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราเจอกันที่ ไม่หรอกก็แค่โดนเอาข้าวออกไหมล่ะ
ถ้ามันเอาออกนานจังอ่ะ
ไปหรือเราให้แม่ทำข้าว
จี้ก็ทำโรยโต้ให้แม่กินแล้วกันอ่ะ
โอปอ
โอปอไม่จะทำตอนไหน
เออว่ะ ฉันไม่ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ ฉันก็กินอาหารเม็กซิกันได้ฉันชอบกะหรี่ฉันชอบแกงกะหรี่ ฉันชอบเคอรี่ เฮ้ยอันนี้ก็เกินไปเกินไป อ่ะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวจี้ขอหยุดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเน็ตหมดนะคะนี่ก็เป็นสรุปรวมทีมเราทุกคนตอนนี้รอแม่อยู่เพราะว่าแม่มีภัตตาอาหารอยู่ในกระเป๋านะคะหมาก็เลยได้กินปลาร้าหมาอยากกินปลาร้าหมาหิวข้าวนะ
จริง
ไม่เก่งพี่ปอนของโอปอไม่มีอะไรเลยหมาผิดพลาดกันได้ก็
น้องหิวหรือเปล่า
นั่นแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันตอนที่
ไม่ จริง เออ
อ๋อเหรอ
หรือว่ากินอาหารแต่เกิดโอ้โหหยิบ
เธอกินเลแล้วทำ
potato กันฉ่ำหยิบไก่ป๊อปไก่เป๊บหยิบแล้วก็ไป
เออจริง เธอกินไอเนี่ย อะไรคารามูโจ้กันใหญ่เลยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่บ๊ายบาย
ไอ้นี่กระเป๋ากันต่อ แต่น้องดูฉลาด